สวัสดีครับพบกับผมช่างเคยช่างบิ๊กครับผมแห่งสถานีเฟิร์สการยางครับวันนี้มาพามาชมกับ เอาคันไหนดีครับวันนี้ อันนี้ก็เบนซ์หนึ่งคันนะครับเครื่อง M มาพบกับเจ้า Isuzu นะครับโฉมนี้เป็น Dragon Eye นะครับเครื่อง CD เอ้ย CM CJ A1 CJ H1 นะครับโอ้ จากหลายรุ่นให้ นะครับคันนี้ก็ รื้อแล้วเปลี่ยนซีลขาวาล์วนะครับไม่ต้องเปิดฝาสูบนะครับอาการเบื้องต้นคันนี้มาด้วยอาการรถควันขาวนะครับสตาร์ทตอนเช้านะครับก็ เทอร์โบลูกค้าไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับบอกว่าเทอร์โบพังควันขาวแต่ไม่จบนะครับเอามาหาเราก็บอกว่าซีลขาวาล์วมันรั่วนะครับ เราก็ทำการรื้อเปลี่ยนซีลขาวาล์วนะครับให้ใหม่หรือซีลหลอดวาล์วนะครับซีลหลอดวาล์วเป็นแบบไหนนะครับมาดูกัน ตัวนี้เป็นซีลหลอดวาล์วนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้มันจะเป็นลูกยางนะครับลูกยางหมุนอยู่ข้างบนอันนี้แข็งเป็นไม้แล้วครับใส่มาได้แล้วครับแข็งโป๊กนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นอยู่ตัวหลอดอยู่ตรงหลอดวาล์วนะครับ พอตัวนี้รั่วคือควันไอเสียมันจะสามารถลอดเข้ามานะครับ ไอเสียมันก็สีแลนขึ้นมา น้ำควันนะครับบาคราวนี้ นี่ฮะ คราบเขม่า พอตอนเช้าๆนะครับน้ำมันเครื่องนะครับจะไหลลงไปกองอยู่บน วาล์วนะครับหยุดหรือหัวลูกสูบนะครับ เนี่ยฮะมันจะวางอยู่ตรงวาล์วเลยนะครับ มันก็จะไหลลงไปตามหลอดวาล์วนะครับตอนรถดับเครื่องไว้พอมาสตาร์ทใหม่ๆตอนเช้านะครับมันจะทำให้เกิดการควันขาวนะครับนี่ฮะเป็นลูกยางตัวนี้นะครับที่มันตัวมีปัญหา อันนี้ก็ทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้กำลังเดี๋ยวช่างหนอมกำลังประกอบเดี๋ยวอัดฝาครอบวาล์วนะครับ ไม่ต้องยกฝาสูบนะครับรุ่นนี้ของเราที่เราทำก็คือเป็น save cost นะครับวันเดียวจบนะครับ สำหรับเจ้า Isuzu นะครับหรือ Vigo อาการเดียวกันนะครับคันนี้ แนะนำให้ลูกค้า flushing นะครับก่อนนะครับเพราะว่าคราบเขม่าที่ เข้ามาในน้ำมันเครื่องค่อนข้างที่จะเหนียวนะครับเป็นคราบตะกันเป็นเหนียวๆนะครับคือยังจระบีคือยางบักต่อยอย่างเงี้ยครับเป็นเกล็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ ก็คัน ก็เดี๋ยวจะ flushing ก่อนรอบให้ลูกค้า flushing ทิ้งก่อนรอบนึงแล้วก็ค่อยเติมน้ำมันเครื่องใหม่นะครับเพราะว่า ควันไอเสียมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เข้ามาในห้องเผาไหม้ ก็จะเหมือนกันถ้าเป็นวีโก้นะครับพวกวีโก้นะครับก็เหมือนเป็นอีกเหมือนกันนะครับตอนเช้าๆวีแต่วีโก้จะมีแหวนปลายหัวฉีดด้วยอีกตัวหนึ่งที่มีเหมือนกันนะครับที่รั่วแต่ว่าก็ไม่ต้องเปิดฝานะครับมาหาเรามาครบจบที่เดียวครับสถานีเฟิร์สการยางกับผมช่างบิ๊กนะครับปัญหาอีซูซุนะครับควันขาวตอนเช้านะครับ Dragon Eye นะครับคันนี้ นี่ฮะ ก็เอามาให้ฝากชมกันนะครับอีกหนึ่งคลิป ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ